สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ สิบ เดือนสิงหาคมสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ดีมานะครับ ตอนนี้เรามี ไลน์ ไอ ดี ตัวใหม่แล้วครับ เจ เจ Go Signal ครับผม วี ที Market กับ PROMOTION ใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ WeTrade Interest WeTrade ครับเป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศอังกฤษนะครับนักลงทุนครับแล้วก็ยังมีบัญชีฟรี Swap ทองคำแล้วก็ silver ทุกประเภทบัญชีเลยนะครับ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro ครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับที่ หนึ่ง ของโลกได้แล้วในวันนี้ เอฟ เอ็กซ์ Pro Trade Like a Pro Forex for You ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนในวันนี้ รับทันทีเลยครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้ รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้ากับกระผมกุเปานะครับเราพานักลงทุนมาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาด Wall Street คืนที่ผ่านมากันก่อนเลยครับ ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ครับปรับตัวปิดลบไป ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวปิดลบ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ ปรับตัวปิดลบไป หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปรับตัวปิดลบเล็กน้อยในวันอังคารขณะที่ดัชนี NASDAQ ร่วงลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่บริษัทไมครอนเทคโนโลยีปรับลดคาดการณ์ผลประกอบการและได้ฉุดหุ้นบริษัทผลิตชิปรายอื่นๆดิ่งลงอีกด้วยขณะที่นักทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในวันนี้เพื่อเป็นสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับดัชนีดาวโจนส์นะครับปรับตัวในกรอบแคบเนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนสหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ประจำเดือนกรกฎาคมในค่ำคืนนี้ครับถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าดัชนี ซี พี ไอ ทั่วไปซึ่งรวมหมวดหมู่อาหารและก็พลังงานจะปรับตัวขึ้น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบแบบรายปีซึ่งจะชะลอตัวลงหลังจากที่พุ่งขึ้น เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนและคาดว่าดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานซึ่งไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและก็พลังงานจะพุ่งขึ้น หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมเมื่อเทียบแบบรายปีโดยดีดตัวขึ้นจากระดับ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมิถุนายนครับทั้งนี้ดัชนี ซี พี ไอ นะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะเป็นข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญต่อจากตัวเลข Non-Farm Payroll เลยซึ่งมีการเปิดเผยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและก็จะเป็นปัจจัยบ่งชี้ทิศทางการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดขณะที่ Fed Watch ทู ของ ซี เอ็ม อี Group นะครับบ่งชี้ว่าปัจจุบันนี้นักลงทุนให้น้ำหนัก หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนที่จะถึงนี้นะครับนักลงทุนก็เป็นเดือนหน้านะครับเดือนนี้จะไม่มีการประชุมนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ข่าวสารของราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่านะครับมีการขยับปรับตัวสูงขึ้นนะฮะคืนที่ผ่านมาก่อนจะเริ่มมีการย่อตัวในช่วงดึกๆ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดลบ ยี่สิบหก เซนต์กังวลอิหร่านกลับมาส่งออกน้ำมันอีกครั้ง สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารหลังจากที่สื่อรายงานว่าอิหร่านแล้วก็ชาติมหาอำนาจใกล้บรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ซึ่งจะเปิดทางให้อิหร่านกลับมาส่งออกน้ำมันได้อีกครั้งขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐในวันนี้ในช่วงแรกนั้นนะครับนักลงทุนครับสัญญาน้ำมันดิบ หลังสัญญาน้ำมันดิบมีการปรับตัวสูงขึ้นเลยหลังจากมีข่าวรายงานนะครับว่า Transneft ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันของรัสเซียเปิดเผยว่ายูเครนได้มีการระงับการส่งน้ำมันของรัสเซียไปยังยุโรปตะวันออกผ่านท่อส่งทางตอนใต้ของประเทศเนื่องจากยูเครนยังไม่ได้รับเงินค่าธรรมเนียมในการขนส่งน้ำมันเป็นเวลาเกือบหนึ่งสัปดาห์โดยมีสาเหตุมาจากมาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกอย่างไรก็ดีครับสัญญาน้ำมันดิบก็ปรับตัวลงในเวลาต่อมาหลังจากสื่อต่างประเทศรายงานว่าเจ้าหน้าที่จากสหภาพยุโรปได้เสร็จสิ้นการจัดทำร่างข้อเสนอฉบับสุดท้ายในการรื้อฟื้นข้อตกลงนิวเคลียร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างอิหร่านแล้วก็ชาติมหาอำนาจครับทั้งนี้ อี ยู ได้มีการส่งร่างข้อเสนอดังกล่าวให้กับทางสหรัฐและก็อิหร่านแล้ว และก็คาดว่าทั้งสองฝ่ายจะทำให้การตัดสินใจ ครั้งสุดท้ายภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับโดยหากอิหร่านและก็ชาติตะวันตกสามารถบรรลุข้อตกลงดังกล่าวได้ก็จะปูทางให้อิหร่านกลับมาส่งออกน้ำมันในตลาดโลกได้อีกครั้งบทวิเคราะห์ของธนาคาร Commonwealth ระบุว่าถึงแม้ว่ารายละเอียดเกี่ยวกับกำหนดการส่งออกน้ำมันของอิหร่านยังคงไม่ชัดเจนในขณะนี้แต่หากมีการบรรลุข้อตกลงนิวเคลียร์ก็มีแนวโน้มว่าอิหร่านจะสามารถกลับมาส่งออกน้ำมันอย่างรวดเร็วโดยคาดว่าจะสามารถเพิ่มการส่งออก หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันภายในระยะเวลา หก เดือนซึ่งจะส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยดิ่งลงอย่างหนักเลยทีเดียวครับนักลงทุนก็จับตาดูนะครับตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐจากกระทรวงสารสนเทศด้านพลังงานในคืนนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยครับแล้วก็ตัวเลขคาดการณ์นะฮะว่าจะลดลงประมาณ สี่แสน บาร์เรลในสัปดาห์ที่แล้วครับปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำกันเลยครับนักลงทุนครับคือที่ผ่านมาก็ขยับปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้ก็ยังคงรักษาฐานได้ดียืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ อยู่ครับ สัญญาทองคำนะฮะปิดบวกไปประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ รับแรงหนุนจากดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็นักลงทุนยังคงเฝ้าระวังเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเฟ้อของสหรัฐในค่ำคืนนี้ครับคุณเอ็ดเวิร์ดโมย่านักวิเคราะห์จากบริษัทโอวันด้ากล่าวว่าสัญญาทองคำกลับมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง ดอลลาร์อีกครั้งตัวนี้ต้องแยกก่อนนะครับนี่คือราคาของฟิวเจอร์สครับโดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์และจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากตลาดหุ้นสหรัฐร่วงลงในขณะเดียวกันนักลงทุนก็จับตาดูการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในวันนี้โดยหากเงินเฟ้อขยายตัวน้อยกว่าคาดการณ์ก็อาจจะเป็นแรงส่งสัญญาณให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นอีกก็เป็นได้เช่นเดียวกันเนื่องจากจะเป็นปัจจัย support ให้กับตลาดจากประเด็นที่ว่านักลงทุนคลายความวิตกกังวลในการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับนี่คือทั้งหมดที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังในช่วงเช้าวันนี้ครับนักลงทุนขอบคุณครับ